สวัสดีครับ พบกับงาน Service จาก Modify Watch นะครับสำหรับ Tag Formula F1 นะครับสำหรับเรือนนี้เนี่ย ลูกค้าได้นำเข้ามา Service เนื่องจากมีอาการหยุดเดินนะครับ แล้วก็ มีความชื้นเนี่ยเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ ทางเราก็ได้ทำการ ล้างเครื่องนะครับ โดยการถอดชิ้นส่วนออกมาทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ ทำการล้างทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลยางทุกจุดนะครับ รวมถึง ปรับเทียบเวลานะครับ ตอนนี้นาฬิกาก็เสร็จสมบูรณ์ สามารถเดินได้ตรงตามปกตินะครับ หากท่านใดสนใจงาน Service จาก Modify Watch นะครับ สามารถส่งงานมาทำหรือเดินทางมาที่ตัวเองได้อยู่ตรงถนนยานนาวานะครับผม ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.modify-watch.com นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ